สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับตัวผมเองก็มีข่าวสารมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับส่วนจะมีหัวข้อข่าวเกี่ยวกับอะไรกันบ้างเรามาชมไปพร้อมกันเลยนะฮะ โดยข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่กระแสการย้ายทีมของยูริ ติเลอมัน จากการรายงานล่าสุดนะครับทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ให้ความสนใจนักเตะรายนี้และมีการคาดกันว่าครับจะยื่นข้อเสนอให้กับเลสเตอร์ซิตี้พิจารณาในเร็ววันนี้ครับด้วยราคาค่าตัวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่จากการรายงานล่าสุดนะครับจากสกายสปอร์ตได้แนะนำว่าทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลอาจให้ความสนใจนักเตะรายนี้ลดลงนะครับเนื่องจากว่าทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลเองกำลังจะปิดดีลคว้าทางด้านของฟาบิโอ วิเอรา มิดฟิลด์มาจากสโมสรปอร์โต้ด้วยราคาค่าตัวประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์และก็ทำให้ความสนใจในตัวยูริ ติเลอมันนั้นก็อาจจะลดลงไปด้วยครับจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวสายซื้อขายนักเตะก็ได้ออกมารายงานว่าทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลยังไม่ได้ลดความสนใจนักเตะรายนี้ลงไปแต่อย่างใดยังให้ความสนใจกับการคว้ายูริ ติเลอมันไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่จากการที่ติเลอมันยังไม่ต่อสัญญานั่นก็อาจจะทำให้เจ้าตัว เลือกเล่นให้กับสโมสรปืนใหญ่อาร์เซนอลก็เป็นได้ครับแต่ถึงอย่างไรครับหากยูริ ติเลอมันไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ และในเดือนกันยายนครับเจ้าตัวเองก็อาจจะต่อสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีกับเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นได้ครับนี่ก็เป็นรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนครับส่วนทางด้านยูริ ติเลอมันครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อจากเบลเยียมนะครับว่าเขาเองเนี่ยก็ยังจะพิจารณาออกจากทีมไป แต่เขาเองก็ยังรักสโมสรแห่งนี้และก็พร้อมที่จะทุ่มเท และก็ยังไม่รู้ถึงอนาคตว่าจะอยู่ต่อไปหรือจะย้ายออกจากทีมครับแต่ตอนนี้ครับขอมุ่งมั่นกับทีมชาติเบลเยียมก่อนนะฮะ นี่ก็เป็นกระแสการย้ายทีมล่าสุดของยูริ ติเลอมันนะครับซึ่งได้ออกมากล่าวเกี่ยวกับอนาคตของเขารวมไปถึงสื่อต่างๆก็ได้ออกมารายงานข่าวเกี่ยวกับติเลอมันด้วยนะฮะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการให้ความสนใจนักเตะตัวหลักของสโมสรคลับบรูชในลีกเบลเยียมครับ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับมีการคาดการณ์ว่ากำลังจะยื่นข้อเสนอมูลค่ามากกว่า สามสิบห้า ล้านยูโรให้กับสโมสรคลับบรูชพิจารณาในการคว้าชาวเดเกเตแรไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจากก่อนหน้านี้ครับทางด้านสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้ความสนใจนักเตะรายนี้ตั้งแต่เดือนมกราคม แล้วก็มีการคาดกันว่าครับในช่วงซัมเมอร์นี้จะมีการยื่นข้อเสนอแข่งขันกับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเอซีมิลานครับ โดยก่อนหน้านี้ครับสโมสรเอซีมิลานได้ความสนใจนักเตะรายนี้และยื่นข้อเสนอมูลค่าประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโรให้กับสโมสรคลับบรูชพิจารณา แต่ถึงตรงนี้ครับเบรโรเจอร์อาจจะเล็งนักเตะรายนี้เป็นดีลสำคัญ ก็อาจจะมีการยื่นข้อเสนอมากกว่า สามสิบห้า ล้านยูโรให้กับคลับบรูชพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยสื่อจากอิตาลีครับก็ยังรายงานว่าสโมสรยักษ์ใหญ่จากอิตาลีอย่างเอซีมิลานยังเป็นตัวเต็งที่จะได้คว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทีม เนื่องจากว่าเอซีมิลานครับสามารถคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาลล่าสุด และการันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า และก็จะทำให้ชาวเด็กกิเตแรครับสนใจที่จะย้ายมาร่วมทีม แต่ที่อย่างไรครับจากการที่เลสเตอร์ซิตี้เองสามารถการันตีตัวจริงให้กับเดกิเตแรได้ครับ แล้วก็จะทำให้นักเตะที่คาดกันว่าจะเป็นเควินเดอบรอยน์คนต่อไปเนี่ยเลือกพิจารณามาร่วมทีมจิ้งจอกสยามในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าทางด้านของโรเจอร์เองจะมีการยื่นข้อเสนออย่างที่เป็นข่าวให้กับสโมสรคลับบรูซพิจารณาขายนักเตะรายนี้หรือไม่ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการได้ความสนใจหัวฟูฮัมซาชาวดูรีกันบ้างครับ โดยจากข่าวล่าสุดนะครับมีการคาดกันว่าจะมีสองสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจนักเตะรายนี้เพิ่มขึ้นมาครับ จากที่ก่อนหน้านี้ครับทางด้านของสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและก็สโมสรมิดเดิลสโบรในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับให้ความสนใจนักเตะรายนี้และพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอยืมตัวไปใช้งานหนึ่งซีซั่นในช่วงซัมเมอร์ครับ แต่จากข่าวล่าสุดนะครับมีการรายงานกันว่าสโมสรอย่างเอเวอร์ตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เริ่มให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นกันครับแล้วก็มีการคาดกันว่าจะมีการยื่นข้อเสนอแข่งขันเพื่อคว้าฮัมซาชาวดูรีไปร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าสโมสรเอเวอร์ตันเองครับตอนนี้ก็ต้องการนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เพื่อเสริมทัพมาสู้ศึกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับรวมไปถึงสโมสรอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ตอนนี้ก็ยังจะต้องการนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เนื่องจากว่าทีมเองจะเสียเจมส์การ์เนอร์กลับไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าหมดสัญญายืมตัวกับทีมหนึ่งฤดูกาลครับ อ่ะก็ต้องรอดูกันว่าหัวฟูของเราหรือว่าฮัมซาชาวดูรีเนี่ยจะไปร่วมหัวจมท้ายกับสโมสรใดในช่วงซัมเมอร์เพราะเจ้าตัวเองตอนนี้ก็เป็นส่วนเกินของเลสเตอร์ซิตี้และก็พร้อมที่จะเก็บข้าวของออกจากทีม King Power ในฤดูกาลนี้ครับก็ต้องรอติดตามกันนะสำหรับหัวฟูของเรา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมทั้งหมดของทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่เกิดขึ้นในช่วง ซัมเมอร์นี้ครับ โดยก็มีการคาดกันว่านะครับจิ้งจอกสยามของพวกเราจะมีการ refresh ทีมและก็จะเสริมทัพนักเตะหลายรายในช่วงซัมเมอร์แล้วก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการให้ความสนใจนักเตะเหล่านั้นและนี่ครับสื่อเขาก็ได้ยกดีลต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับว่าเลสเตอร์ของเราได้ให้ความสนใจนักเตะรายใดกันบ้างครับ ก็เริ่มกันที่คนแรกครับนั่นก็คือทางด้านของ แมตต์กาเบตนะครับซึ่งเป็นดาวเตะของทางด้าน สโมสรนิวซีแลนด์นะครับก็ให้ความสนใจนักเตะรายนี้นะครับ แล้วก็มีการคาดกันว่าครับจะมีการเฝ้ามองจับตาดูทางด้านแมตต์กาเบตนะครับว่าจะพัฒนาการได้มากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับ ฟอร์มการเล่นนะครับ ส่วนนักเตะรายต่อไปครับก็คืออิบราฮิมซอกาเร่ครับซึ่งซอกาเร่เองครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เลสเตอร์ให้ความสนใจตั้งแต่เดือนเมษายน แล้วก็มีการคาดกันว่าครับจะยื่นข้อเสนอให้กับสโมสร พี เอส วี ไอ เอฟ พิจารณามูลค่าราคาค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์แต่จากสถานการณ์ล่าสุดนะครับก็มีทางด้านสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นกันครับ ส่วนนักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือทางด้านของเจมส์การ์เนอร์ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับเลสเตอร์ของเราก็ได้ความสนใจทางด้านเจมส์การ์เนอร์เช่นกันครับแต่ด้วยการที่เจมส์การ์เนอร์เองต้องกลับไปที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากว่าเอริกเทนฮากเองครับต้องการดูฟอร์มของนักเตะรายนี้และก็จะเป็นการยากครับที่เลสเตอร์ของเราจะคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีมก็เป็นได้ครับ ส่วนคนต่อไปครับคือเรวายโควิล นักเตะสัญชาติอังกฤษนะครับในตำแหน่งกองหลังเป็นนักเตะที่เลสเตอร์ให้ความสนใจตั้งแต่เดือนมกราคมโดยตอนนั้นครับเจ้าตัวยืมตัวกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์และพาทีมไปถึงรอบเพย์ออฟเกือบที่จะเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกครับแต่ถึงอย่างไรครับจิ้งจอกสยามของพวกเราก็ยังให้ความสนใจนักเตะรายนี้แล้วก็มีการคาดกันว่าอาจจะมีการ ยื่นข้อเสนอให้กับเชลซีพิจารณาในเร็ววันนี้อีกด้วยครับ ส่วนคนต่อไปครับนั่นก็คือนักเตะในตำแหน่งกองหลังอย่างเกลสันเบเมอร์ครับ เกลสันเบเมอร์ครับเป็นนักเตะแนวรับของทางด้านโตริโนที่เราให้ความสนใจนะครับและก็อาจจะมีการยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับการดึงตัวเดนิส ปรัสร่วมทีมโตริโนอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเนื่องจากว่าเดนิส ปรัสครับเป็นนักเตะตัวยืมของโตริโนนะครับได้ทำผลงานได้ดีจนโตริโนเองเนี่ยต้องการพิจารณาคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทีมอีกหนึ่งซีซั่นและก็อาจจะทำให้เลสเตอร์เองครับยื่นข้อเสนอเดนิส ปรัสเพื่อแลกกับเกลสันเบเมอร์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ส่วนดีลอื่นๆครับก็ยังมีความคืบหน้าอย่างชาลเดเกเตแรครับก็อย่างที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้ว่าเลสเตอร์อาจจะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่ามากกว่า สามสิบห้า ล้านยูโรแข่งกับเอซีมิลานให้กับสโมสรคลับบรูซพิจารณาด้วยนะฮะ อ่ะนี่ก็เป็นดีลทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้และก็คาดกันว่าจะมีเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เลสเตอร์ของเราให้ความสนใจมากขึ้นนะครับอาจต้องรอติดตามว่าโรเจอร์จะ refresh ทีมได้ดีหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ การเปิดชุดแข่งใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับ โดยจากที่ก่อนหน้านี้ครับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่มีการเปิดชุดแข่งใหม่ออกมาให้กับแฟนบอลได้รับชมกันนะครับก็มีการคาดกันว่าครับสโมสรจิ้งจอกสยามจะเริ่มเปิดตัวชุดแข่งใหม่ฤดูกาลหน้าให้พวกเราได้ชมกันแล้วนะฮะ จากธรรมเนียมก่อนหน้านี้ครับที่จิ้งจอกสยามหรือว่าเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเองเนี่ยจะมีการใส่ชุดแข่งใหม่ในวันสุดท้ายของการแข่งขันฤดูกาลล่าสุดครับแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาครับก็มีการทำให้เกิดขึ้นแต่อย่างใดแล้วก็มีการคาดกันว่าครับในช่วง pre-season ก็อาจจะมีการกลับมาใส่ชุด ฤดูกาลแข่งขันใหม่ให้พวกเราได้ชมกันอีกครั้งนะครับโดยแพลตฟอร์มของชุดแข่งขันครับก็ยังคงจะมีแบรนด์ชั้นนำของโลกอย่าง Adidas เป็นผู้จัดทำเสื้อให้นะครับเนื่องจากว่า Adidas เองครับจะมีสัญญาในปีสุดท้ายจากระยะเวลาสัญญา ห้า ปี กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับส่วนทางด้านแถบหน้าอกนะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักก็คือ เอฟ บี เอส นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากสื่อเทรดออนไลน์ก็ยังคงจะอยู่ที่หน้าอกของเลสเตอร์ซิตี้ครับเพราะว่า เอฟ บี เอส เองครับได้เซ็นสัญญาร่วมกับเลสเตอร์ซิตี้เป็นระยะเวลาสามปีและฤดูกาลต่อไปก็จะเป็นปีที่สองของทางด้าน เอฟ บี เอส ด้วยครับ หากก็มีการคาดกันว่านะครับในช่วงปรีซีซั่นแมตช์แรกก็อาจจะได้เยือนชมชุดแข่งขันใหม่ของทางด้านสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่จะใช้แข่งในฤดูกาลหน้าครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ